สวัสดีครับผมมื้อนี้ช่องนายช่างพาทำสิพาท่านผู้ชมมา เช็คระบบไฟ ช่องที่จุดบุหรี่กันครับ สำหรับรถคันนี้ก็เป็น Vigo นะครับโตโยต้า Vigo อ่า อันดับแรกเขาก็ต้องหู้ก่อนว่าแผงฟิวส์มันอยู่หม้องใดสำหรับรถ Vigo ตัวนี้อ่ะแผงฟิวส์อยู่ใต้คอพวงมาลัยนะครับให้เปิดตัวนี้ออกมา พอเปิดออกมาปุ๊บเขาก็สิมาเจอแผงฟิวส์นี่ครับ อย่างสวยหรูเลยมีอยู่สองแถวครับแถวสั้นแถวยาว เราเราจะรู้ได้ไงว่าฟิวส์มันอยู่ตัวใดครับ เราก็ต้องมาเบิ่งที่ฝา ฝาครอบที่เขาถอดเมื่อกี้ครับมันจะมี สัญลักษณ์บอกฟิวส์แต่ละตัวอยู่ครับแถวสั้นแถวยาว คันเขาเดี๋ยวไปเห็นมันมีขี้ฝุ่นเขาก็ตัวมือลูบลูบลูบออกครับเสร็จออก สังเกตเบิ่งครับมันจะมีแถวสั้น แถวยาว ที่จุดบุหรี่เบิ่งง่ายๆครับมันสิบอกเลยว่า มันสิย่อตัวภาษาอังกฤษมาเลยครับสำหรับโตโยต้าเนี่ยส่วนมากสิย่อเป็นภาษาอังกฤษมาให้ครับ เบิ่งนะครับมันจะเขียนคำว่า C I G ก็ย่อมาจากซิก้าเขานี่แหละครับง่ายๆ เขาก็นับเบิ่งเลยครับตัวที่เท่าไหร่ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สาม ตัวที่สี่ตัวที่ห้า สิบห้าแอมป์โอเคครับ เอาก็น้ำลงมาเลยครับ นับเบิ้งแถวยาวครับหนึ่งสีแดงสองสีเหลือง สามออกจากสีน้ำตาล สี่น้ำตาลตัวที่ห้าเห็นไหมครับสิบห้าแอมป์สีฟ้า เขาก็ดึงออกมา ดึงออกมาเบิ้งแต่ดึงออกมาเบิ้งขาดเท่ากับเปลี่ยนเข้าไป ครับผม แค่นี้ครับง่ายๆ กับนายช่างพาทำครับก็ต้องไปเช็คหาถอดเบิ้งหลายๆโตครับปวดหัววุ่นวายครับ โอเคนะครับคลิปนี้สั้นๆแค่นี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องนายช่างพาทำครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นายช่าง และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลดีๆจากนายช่างด้วยนะคะ